สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี ที่ทางเราได้เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ ว่าสุขภาพเขาเป็นยังไงกันบ้าง ชมเลยค่ะ เนี่ยลมแรงมากๆค่ะที่สวนเราค่ะ ลมแรงแล้วก็ทำให้ใบบอนสีเราเริ่มแห้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือกวนอิมนะคะ ลูกเขาแยกออกมาจากแม่กอใหญ่ อันนี้แยกออกมาตอนแยกออกมามีแค่สองใบเล็กๆนะคะ เวลาผ่านไปก็ประมาณ เกือบเดือนค่ะ มีใบเพิ่มขึ้นมาอีก สองใบ นะคะ เนี่ยแต่ใบเก่าเขา เริ่มแห้ง มันแก่แล้วก็แห้งมั้ง หรือเป็นเพราะว่าลมแรงบวกกับลมลมแรงด้วยค่ะ ใบเริ่มแห้งเริ่มไหม้ไปแล้ว นี่ค่ะ กวนอิม อันนี้ กวนอูค่ะ กวนอูตอนนั้นเขาทิ้งใบค่ะ ทิ้งใบไปแล้วก็คิดว่าแต่เขาตาย ปรากฏว่าเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ เนี่ยต้นแม่เขา ที่ ใบทิ้งไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วพร้อมกับ ลูกๆอีกค่ะ ไม่ได้แม่เกิดมาตัวเดียวนะคะ ลูกมาด้วย เนี่ย ลูกก็มีสองใบ น่ารักมาเชียว นี่ค่ะ กวนอูสีแดงสดสวยมากค่ะ ส่วนตัวนี้คือ เทพเมืองทองค่ะ อันนี้ก็คือเทพเมืองทองที่ย้าที่ ย้ายออกมาปลูก คือแยกแยกหน่อออกมาค่ะ แยกหน่อมาจากต้นแม่ คราวโน้น ประมาณเดือนกว่าค่ะ แยกออกมาก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะ แข็งแรงแล้ว แข็งแรงมาก นี่ค่ะ เทพเมืองทองนะคะ เทพเมืองทอง มีหลายต้นอยู่นะ นี่คือลูกเขา ลูกที่แยกออกมา ต้นที่ ต้นที่หนึ่ง อันนี้ก็ต้นที่สอง อันนี้ก็ต้นที่สาม ใบเยอะเลยค่ะ สมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะ เทพเมืองทองของเรา กัดสีสวยเลยค่ะ ส่วนตัวนี้คือไก่ตัวงามค่ะ ไก่ตัวงามที่เราซื้อมาจากร้าน ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เนี่ยเราซื้อมาได้ประมาณ น่าจะ เกือบเดือนแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาตอนนั้นมีใบเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เขาเพิ่มออกมา ใบนี้ใบที่สอง อันนี้ใบแรกได้มาใบเดียวเล็กๆ อันนี้ใบที่สองค่ะ แล้วก็ ใบที่สามกำลังแทงหลอดขึ้นมาค่ะ สวยงามมากเลย ไก่ตัวงามของเรา เนี่ย ต่อไปก็นางไหมค่ะ นางไหมใบบางบาง เราเอามาหลบลมไว้ตรงนี้ตรงมุมนี้แต่ก็ยังไม่พ้นลมหรอกค่ะลมก็ยังแรงอยู่อันนี้ หลบมุมแล้วนะคะแต่ก็ยังลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเหมือนเดิม นี่ค่ะเพราะว่าเราอยู่นอกๆเขา อยู่กลางทุ่งนะคะ นี่นางไหม นางไหมของเรา สวยงามอยู่ค่ะ เพียงแต่ใบฉีกขาด ช่วงลมแรงๆก่อนหน้านี้ นี่ค่ะใบฉีกขาดเราไม่กล้าเราไม่อยากจะตัดทิ้งเราเสียดายค่ะ เก็บไว้ก่อนให้เขาเหี่ยวมากกว่านี้ถึงจะตัดทิ้งค่ะเสียดาย นี่นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ทางนี้ เจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก นี่น่าจะเป็นหัวหัวที่เขาทิ้งไปแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็สวยงามกว่าเดิมนี่ค่ะ เจ้ากรุง อ่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะสิ ไม่ใช่เดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ต้นลูกเขาลูกเขาที่แยก หน่อออกมาก็สมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ อันนั้นก็ฮกหลงฮกหลงค่ะ สวยงามอยู่เหมือนเดิม ลมแรงๆอันนี้ก็ ไกเซอร์ค่ะ ไกเซอร์หัวที่ ทิ้งใบไปนะคะอันนี้คือ ใบใหม่เกิดขึ้นมา ก็กำลังสวยค่ะ นี่ค่ะตอนนั้นใบเขาเหี่ยวๆทิ้งทิ้งใบไปแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยใบเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวโรยๆแล้วก็เขาขึ้นมาใหม่ก็สวยค่ะสวยงามอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะกรุงไกเซอร์เหมือนกันค่ะ เกิดใบใหม่ขึ้นมา หนึ่งใบแล้วก็กำลังแทงแทงแทงหน่อขึ้นมาอีกอ่ะอีกต้นหนึ่งนะคะนี่อันนี้คือหน่อต้นนะคะ อีกต้นต้นลูกเขา อันนี้คือหัวหัวเดิมค่ะที่เราไม่ได้รื้อนะคะ ที่เขาทิ้งใบไปแล้วเราก็ปล่อยแล้วก็ตัดใบทิ้งใบเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆแล้วเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะแล้วก็หน่อ ใหม่ก็กำลังเกิดอันนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะกรุงเดนมาร์ก เนี่ยหลอดใหม่ก็กำลังแทงขึ้นมา นี่ต้นเขามีก้านเดียว แล้วก็มีหลอดใหม่กำลังขึ้นค่ะต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไกเซอร์ เนี่ยเห็นไหมคะหน่อเพียบเลยค่ะ นี่อย่าคิดว่าเขาตายนะคะเขาทิ้งใบใบเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆคือเราตัดทิ้งไปเลย แล้วเกิดใหม่เดี๋ยวจะเป็นกอสวยเลยแหละทีนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ ช้างเผือกใบบัว อันนี้ช้างเผือกใบบัวหรือเปล่า เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจ หรือว่า แดงวัวกันแน่ สับสนแล้วค่ะ แดงวัวหรือช้างเผือกเนี่ย สีอ่อนๆ น่าจะเป็น บัวแดงเนาะ นี่ค่ะ นี่ลูกเขามีเขามีลูกแล้ว อันนี้คือทิ้งใบไปแล้ว อันนี้ใบใหม่ เขาทิ้งใบเหลือแต่หัว แล้วก็นี่คือใบใหม่นะคะ ใบใหม่ที่งอกขึ้นมา ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีลูกเล็กมาด้วย เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นกอแล้วจะสวยงามค่ะ แต่อันนี้ช้างเผือกแน่ๆ ใบเนี่ย ช้างเผือกใบบัว อันนี้ก็ใบใหม่ที่เกิดมาหลังจากทิ้งใบไปค่ะ นี่ หลังจากทิ้งใบไปเขาก็เกิดขึ้นมากำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ มาอัปเดตเพื่อนๆชมบอนสีที่สวนวไลรักษ์พรรณไม้นะคะ หลังจากที่ ทิ้งหัวทิ้งใบ แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมาดูให้เพื่อนๆมาชมไฮไลท์ของวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อ้าว ไปไปอย่ามายุ่งแม่ ไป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 ไม่ต้องช่วยไปไปไปเลยไม่ยุ่ง อ่ะอันนี้คือ เทพเมืองทองค่ะเพื่อนๆเทพเมืองทอง ต้นนี้ อันนี้คือต้นแม่ ไม่ยุ่ง อุ้ยยุ่งจังเลย อันนี้คือต้นแม่เทพเมืองทองค่ะโอ้ยเพื่อนๆคะมีตัวช่วย อันนี้คือต้นแม่เทพเมืองทองนะคะ ที่เราได้แยกลูกเขาออกไปได้ห้าหกกระถางนะคะ อันนี้คือต้นแม่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆชม นี่ค่ะ เขามีดอกแล้วค่ะ เนี่ยเป็นอะไรที่ดีใจมากๆ ตั้งแต่ปลูกบอนมาเป็นปีเพิ่งเห็นดอกบอนวันนี้เอง ดอกบอนของเทพเมืองทองค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เพิ่งสังเกตเห็นเมื่อวานนี้เอง ไม่รู้แอบ <laughs> แอบงอกมาตอนไหน ลมก็แรงแรง นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะได้ดูการเติบโตของดอกเขาว่าจะเป็นยังไง แล้วเราจะผสม พันธุ์ยังไงเนี่ย เขามีดอกเดียว เดี๋ยวต้องคอยศึกษาก่อนค่ะ จะผสมพันธุ์เป็นไหม มีดอกเดียวนี่นะ ก็ต้องเรียนรู้ไป เพราะว่าเรามือใหม่ค่ะเพื่อนๆคะ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆชมบอนสี ที่มีในสวนของเรานะคะ มาให้เพื่อนๆชมว่าสวยงามอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่ ลมหนาวพัดมา แล้วโอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆชมอะไรให้ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ